จับเวลาดู
ส้มประโยชน์
ผมบิด1 นาที อ่ะ
อ๋อนั่นเป็น timer
เป็นน้ำ ครับจะมีเลขหนึ่งอยู่ครับไม่เป็นไร มีน้ำนิดหน่อย ลองให้มันฉีดออกไปก่อน ลงไปบ้าง แล้วก็ไปเรื่อยๆก็ได้ให้มันมีแรงช่วยทีนี้ครับเรื่อยพากันไปอะครับเพราะถ้าน้อยๆมันแรงกดมันน้อย ในการที่มันจะเบียดเข้าไปหาตัวหินขัดนะครับ ขาดคำเลย อีกทีหนึ่งครับอันนี้เนี่ยครับก็จะมากขึ้นแล้วครับเนี่ย เพราะว่าถ้าตัวที่มันโดนปอกออกแล้วครับแล้วมันยังกลิ้งอยู่มันก็มีโอกาสที่มันจะโดนดูดเข้าไปในเนื้อบ้างครับ
อย่างนี้เราก็มาแยกอีกเลยปะ ต้องแยกเวลาออก
ครับ ก่อนเอาออกก็อาจจะต้องมาเก็บอีกนิดนึงหรือไม่งั้นก็คือไปเทใส่ในถังน้ำใหญ่ๆแล้วก็ให้มันรอแยกกันนะครับ นี่เอาลงมาก่อน
เดี๋ยวกวาดเอานะ
มันก็เปิดขึ้นใหม่ๆก่อน แล้วกวาดตั้งนิดนึง